โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โยก็สวัสดีด้วยนะคะ มาพบกับวอเกตแปดสิบเก้า คุณครูเกนเกมเมอร์แปดสิบเก้าโซระเอาอีมิยาบิอียาชิชาเคยอีคืออีชีอีไปอีไปอาอาอานะคะแปดสิบเก้าค่ะ
เย้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมันฟังดูน่ากลัวจังเลย
วันนี้เราจะมาแข่ง Build
Build Battle นะฮะ
Battle กันนะคะ ไปดูซิว่าเราจะได้แข่งอะไร
โอ้โห
เราต้องให้คะแนนกันเองด้วยนะคะ
มีกันอยู่สามคนด้วยนะมีกันอยู่สามคน
แล้ว แล้วคนหายไปไหนกันหมด
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วหกคนละหกคนละแปดคนแล้ว
คนกำลังค่อยๆทยอยมาแล้ว เราต้องมีความหวังโซละความหวังกับประติมากรรมที่เราจะสร้าง
สวัสดีนะ
ประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่มักจะมาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่ง
อันหยิ่งยิ่ง
เฮ้ยสิบหกคนแล้ว ครบแล้ว
เย้
อู้ ใส่มา
สี่สอง
สองหนึ่ง
สอง อายะ นี่เก้าอี้นะคะ jellyfish นะคะ หรือว่าแมงกะพรุนนะคะ พายนะคะ แล็ปท็อป
ตาย
บ้านหมา
เอาดิเอาดิเอาดิเนี่ย เอาอะไรเนี่ย
เฮ้ยบ้านหมาดิ
บ้านหมาได้ได้ครับได้ได้ได้
บ้านหมาดิ
โอ้โหบ้านหมา
บ้านมามา บ้านมามา
โอ้โหแล็ปท็อปนี่คืออะไรฮะ
ได้อะไรอ่ะ
โน้ตบุ๊กปะ
โน้ตบุ๊ก
แล็ปท็อป
หรือ iPad
อ๋อ
โน้ตบุ๊กเหรอเดี๋ยวเราต้องคลิกขวาแล้วลากพื้นที่เข้ามาใหม่
งั้นก็เลือกสีก่อนดีกว่า
นี่ไง
เอาแล็ปท็อปเราชอบเล่นสีขาวก็สีขาว
โอเค เราจะ เอาสีแบบว่าม่วงๆหน่อยแล้วกัน
อ่าแล้วก็กระจก แล้วก
เก้าอี้ต้องสร้างเป็นเก้าอี้ก่อน็เก้าอี้
พวกปุ่มกดนี่เอาสีเทาแล้วกันนะ
ปุ่มกดเอาสีเทาด้วยนะโคตรโฉด
อ้าวก็แป้นก็แป้นกดก็แป้นกดมันจะได้แบบดูง่าย
โอ้ <coughs> โซล่าดูแบบโห
อ๋ออย่างนี้เอง
strong มากโซล่า strong strong
คนจริงคนจริงคนจริง โซล่าคนจริง
strong strong
ๆเราเสียเวล
strong
เราเสียเวลา
โซล่าคนจริงกว่าที่คิด
เราเสียเวลาเลือกไปเยอะละเราเอาแบบขนาดมินินิดนึง
มินิเลยนะมินิอะไรมินิคูเปอร์
มินิกอล์ฟมินิกอล์ฟ
มินิคูเปอร์เปล่า นี่ไงนี่ไงต่อต่อขาไม้มาเออ
โซ ราจัง
ดูเป็นโต๊ะขึ้นมาหน่อยนึง นี่
เดี๋ยวเอาแล็ปท็อปทำไมต้อง
โต๊ะยาวโต๊ะยาว
นี่เอาไว้บนโต๊ะด้วยเหรอโอ้โห
ใช่ใช่แล็ปท็อปเอาไว้บนโต๊ะโหดปะล่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็เดาเอาอย่างนั้นแหละ
ไม่ไม่โซล่ารู้ได้ไงว่าเอาไว้บนโต๊ะ
ฮะก็คุณครูมันบอกว่าเอาไว้บนโต๊ะ
ว้า
ใช
มันพูดเองอ่ะ
่ สุดยอดมากโซละ
คุณครูเกรียนเกมเมอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือเกรียนมาก
ใช่เพิ่มเติมคือไก่ย่างก้างใหญ่
รสชาติเป็นไง
รสชาติเหมือนไก่กุ๊กกุ๊ก
ดีมากดีมาก
กุ๊กกุ๊กเลยนะ
กินอะไรก็รสชาติเหมือนไก่
กุ๊กกุ๊กกระดกกุ๊กกุ๊ก
ใช่ธรรมดาอยู่แล้ว
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ถ้าถ้ากินปลานี่รสชาติเหมือนอ้วก
กุ๊กกระดกกระดกกุ๊กกุ๊ก
ไม่อะนั่น
คนครูกุ๊กกุ๊ก
ที่กินปลาแล้วรสชาติเหมือนอ้วกเพราะว่านายไม่ชอบกินปลา
ใช่ไงรสชาติเหมือนอ้วก
รสชาติเหมือนคุณครูเลยอ่ะ
แต่แต่คนอื่นแต่คนอื่นแต่คนอื่นเขาชอบเขาขึ้นสวรรค์กัน
ใช
ไม่
่
ทำไมทำไมทำไม
โดยเฉพาะทาโกยากิเออ
เอื้อ หน้าตบไหมตบไหมตบไหมสุดละ เอาสีขาวมาใส่ดีกว่า
<laughs> แกเอาเรื่องนี้มาพูดเองเองดีก็ก็แค่เล่นตาม
นี่ไงวาง วาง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 โน้ตบุ๊ก นี่โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก นะแล้วก็ตรงขอบเนี่ยต้องเป็นสีดำเท่านั้นเอ้ยสีสีอะไรก็ได้ช่างมันเถอะสีอะไรก็ได้เอาไปเถอะ
ทีนี้ก็แป้นกดเอ
นี่ไงนี่ไงเอ่
อ
อ จอเนี่ยต้องดูแบบ
ถ้าเป็นโน้ต เอ้ยเดี๋ยวถ้าเป็น
เ
สีดำหน่อย
โน้ตบุ๊กมันต้อง
ฮ
ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กมันต้องมีแป้นแบบเมาส์ด้วยนี่หว่าลืมไปมันต้อง
แป้นแบบเมาส์ด้วยนะ
ก็แป้นที่ใช้มา
นี่ใส่ความเป็นประกายเข้าไป
เขาเรียกว่าอะไรอะแป้นสำหรับใช้นิ้วลากเมาส์
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอ้ย
นี่
เอ้ยแต่มันทำยากนะเนี่ยมันต้องใหญ่กว่านี้ไม่งั้นทำไม่ได้เอาแล้วไง
ใช่นี่ฉันทำฉันทำแค่แบบว่าเป็นไอ้นี่เฉยๆนะ
โซราจัง
จังเป็นเก
โซ
หรือเปล่า
ราจั งเป็นเก
ติดอยู่ในใจเรา
แล้วก็เกเกคือโซ ราจ
แหม
อันนี้นี่มันไม่รู้เหมือนหรือเปล่านะผมก็ทำแบบพอประมาณพอข้าวเอาสีเหลืองมาใส่แทนแล้ว
ัง
I am yellow นี่ไงนี่ไง นี่ใส่แค่สองอันก็พอละ มันไม่เหมือนเลยอ่ะมันไม่มีความเหมือนเลยอ่ะทำไมมันเป็นแบบนี้ โลกนี้มันดูโหดร้ายเกินไปแล้ว เอาแบบนี้แหละบรรยากาศกำลังดีฟีลลิ่งกำลังใช้ได้โอเค เก้าอี้มันแค่เล็กเกินไปแค่นั้นเอง
โซราจังโซราจังโซ
มีโต๊ะด้วยนะโต๊ะโต๊ะแต่ไม่มีคนนั่งโคตรโหด
ราโซ ราโซ ราโซรา
โต๊ะนี้ไม่มี
ต้องเพิ่มขนาด
จัง
คนนั่ง
จอละ
เอฟเฟกต์ก็ใส่แบบว่าความแบบ เออเป็นขีปนาวุธจะลงจรวดลงไปอ่ะใส่ไปใส่ไป
เหลือกี่นาทีอ่ะ
เอ่อหนึ่งนาที
โอ้ยตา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 ยแล้ว
โอ้ยหนึ่งนาทีสิบเลยนะ โอเค
ตายแล้ว
มันมีความน่ากลัวครับหลังจากนี้ผมว่า เราจะทำทันหรือเปล่าที่เหลือยังไม่รู้เลยเนี่ย
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
แล้วก็
เติร์ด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 
ตืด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 ว่าตายโอ๊ยไม่ทันแล้
เติร์ด
ช่างโดชีโดยัง
ว
เชงโดชีโดยัง
ยังไม่ได้ฉี่เลย
ฮังเทชื่อดาดาโคโย
ยังยังยัง
ดาดาคาเดซิโยคาดีดาโย
ยังยังยัง
อะไรอะไร
ยังไม่ได้ฉี่
ยังไม่ได้ฉี่ด้วยทำไมพี่เกตไม่ไม่ไม่ไปฉี่
มาโดชีโดยัง เพราะว่าฉี่ไม่ทัน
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 เพราะว่าฉี่ไม่ทันด้วย
ฉี่ไม่ทันแล้วไอ้บ้าเอ้ย
โคตรโหด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะโอเคทำเหมือนแซนด์วิชเลย โพกโพกไว้โพกโพกไว้เออดีดีดี สวยสวยสวยเอ้าชิบหายชิบหายแล้วไม่ทัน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 แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยยังไม่ทันจริงๆเลยไม่เสร็จเฮ้ยเดี๋ยวขออีกนี่เออได้ได้ได้แล้วไปไปไป จัดไปจัดไป
กระจกไม่ทันฮะ
โอ้
โอ้
to start การโหว
ยโอ้โ
โอ
ตโอเค้
ห
โอ้โน้ตบุ๊ก
ยคนนี้ทำดีกว่า
ทำไมเขาทำแบบนี้อ่ะกูดไปจัดไปสวย
โอ้โหโอเคไป
ว่าเอ้
ใหญ่มาก
ๆโอเคเนี่ยเนี่ยนี่ดูดูสูงเกินไปอันนี้
ยมันสมมาตรไปเยอะเลยโอ้อันนี้ใส่
เฮ้ยอันนี้ไมค้าปะเนี่ย
เออไหมครับแบบ
อันนี้ใส่เกมเข้าไปด้วย
อ๋
มีใส่เกมไปได้เกมอะไรเกมตัวต่อใช่ไหมลงบล็อกอ่ะ
เดี๋ยว
อ
ให้โอเคไป
โอ้โหเดี๋ยวนะ
อันนี้นี่
ต้องอ้อมมาข้างหลังแบบ
อันนี้นี่มองจากตรงนี้แล้วให้โอเคไป
สร้างไม่เสร็จข้างหลังยังสร้างไม่เสร็จ
ใช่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 โอ้มีการสับสวิกด้วย
เดี๋ยวมีปุ่มด้วย
โอ้โหอันนี้มาเป็นปุ่ม
โอ้
โอ
จริงๆ
โห้
แต่อันนี้มันออกแนวคอมมากกว่าเออ
ใช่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 
เอออันนี้
พูด
กด
ผิดโจทย์ผิดโจทย์
ดีกว่า
กดกด
ผิดโจทย์
เอ้ยเราให้โอเค
กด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 โอเคไปโอเคไปอ่าอันนี้ของเราของเรา
โอ้โหคุณครู
เอา epic ไป
โอ้โห
epic epic
ดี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 ครับดีดี
epic epic
แบ่งกันแบ่งกันโซล่า epic โซล่า epic ไม่ epic ตีหัวเลย เฮ้ย
อันนี้สร้างไม่เสร็จเละใหญ่เกินไป
อันนี้อันนี้ไม่ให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 ้แต้มไม่ให้แต้มให้โกไป
โอ้โหทำไมมันทำใหญ่ขนาดนี้วะ
ให้โอเคไปโอเคไปโอ้โหทำไมเขาทำกว้างมากอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้นี่โอ้โห
โอ
อันนี้ให้โอเคไปเหมือนกั้น
อันนี้กูดเลยดีกว่าโคตรสมจริ
เหมือน
good good
ง
เออน่าจะ
good very good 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 so good so
พูดเลยดีกว่า
เอ
good
อสมจริงสมจริง
เย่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 
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ไม่รู้คืออะไรอันนี้เป็นโนป่ะเนี่ยเป็นโนป่ะเนี่ย
อะไร เป็นโนเป็นโนเป็น
โอเค
อ๋ออัน
โนคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
ไปโอเคไปโอเคไป
นี้ทำให้เสร็จ
อ๋อทำไม่เสร็จด้วยถือว่าไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่าน
คีย์บอร์ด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 อ่ะอัน
เออ
อ่า
นี้เอา
อัน
เนี่ยเนี่ยให้ legend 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 legend
ให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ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 
มอง
legend legend ไปไป ไป
epic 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 legend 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 ปุ๊บปุ๊บ
epic mini game epic mini game legend epic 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 epic
ปุ๊บปุ๊บ epic ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่นี่
epic epic epic
legend legend
นี่
mini game legend legend โอเคโอเค
อันนี้กระจกไม่เสร็จด้วย
ไม่ไม่ไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่านไม่ให้สิบแต้มมาที่ดีอันนี้ไม่ดีไม่โอเคไม่โอเคไม่ work ไม่
ไหนวะ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด
work ไม่ work
คนละกระจกแล้ว
ใครงามเลิศเอ้ยเอ้ยเอ้ยกู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
legend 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 legend
เดี๋ยว legend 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 ปุ๊ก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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจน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 
ถึงเวลาทำคนใช่ไหมเนี่ยถามจริง
โอ้โหพี่เกสสุดยอดเลยอันนี้นี่ไม่ได้อ่ะอันนี้ไม่โอเคอ่ะอันนี้ไม่สวยไม่โอเคไม่โอเค
ไม่รู้อ่ะพี่ให้โซล่ากับคุณครู epic ทั้งคู่อ่ะ พี่ให้โซล่ากับคุณครู epic ทั้งคู่พอเพราะว่าเรา เล่นเส้น
โอ
เส้นเส้นเนี่ยเส้นให้ญ่เส้นเหนียวอันนี้ไม่เอาไม่นี่โอเคไป
เดี๋ยวนะ
โอ้โหเขาทำแบบอันนี้มันคือเศษกระจกหรือเปล่าเนี่ยหรือมันคือเปียโนหรือมันคืออะไรโอ้
อะไรวะเนี่ย ว้า
อันนี้ชนะ
แล้วผมได้ที่สิบเอ็ดเนี่ยนะ
วที่สองที่สาม
โอ้โห
โคตรไกลเลยที่สิบเอ็ด
คุณครูไม่ได้เข้ารอบ
ดีมากโซล่าแท็กมือแท็กมือแบบท็อปเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ช้างนะคะแล้วก็คาริเบียนนะคะก็อดซิลล่านะคะแล้วก็นกนกละกันนกดูโอเคสุด
โอ้
นกเหรอนกอยู่ไหน
ข้างบนสุด bird bird
นี่ไงอันบนอันบนอันบน bird
bird birdland birdland เย
เคเบิร์ด
ไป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 
้
Birdland ดินแดนมหัศจรรย์มา
ถ้าเบิร์ดนี่ก่อนอื่นก็ต้องเลือกสี
พื้นนี่ต้องพื้นนี่ต้องเป็นสีชมพู bird อะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
พื้นมันสีชมพูเฉย พื้นมันต้องเป็นแบบว่า
แค่แค่หา
สีเขียวสีเขียว
สะเทินน้ำสะเทินบก
แค่หาสีที่ใช่นี่ก็กินเวลาไปเยอะแล้วเนี่ยโอ้โห
สีที่ใช่อะต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากอ่ะ
สีที่ใช่สีที่ชอบกดไลค์ ต้องให้เธอแก้
มันยากจะแก้
รู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้
พูดได้
เดี๋ยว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 
เอา
ชอบพูดไปเลยอย่าปิดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจกตูดเลย
เหมือนกับที่คุณครูอ่ะรักโซระมาก
เหรอ
โซระ
แล้วก็ แล้วก็ตายไปอย่างอนาถ
คุณครูรักมาก
แล้วก็เราต้องแบบว่าทำแบบ
ตายด้วยเหรอ
ใช่ถ้าผมตายอนาถผมจะฆ่า
ครูลาก่อนคุณครูบ๊ายบาย
ผมจะฆ่าโซล่าแล้วก็จกตูดโซล่า เอาโซล่าไปเป็นเกย์
ได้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 
คือ
ยัดเยียดมัน
ดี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 พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบ
ยัดเยียดความเป็น โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ผมไม่
พี่ชอบพี่ชอบความเกย์ของคุณครูชอบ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 
ใช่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 ตามนั้นแหละโซล่า
แล้วโซล่ากับคุณครูก็เกย์กันโว้ยถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เย้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
คลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอาคืนไหนดีคืนไหนดี
สัง สัง
วอนสังคมเห็นใจด้วยครับ
สังคมนี้ เออคน
โรงแรมไหนโรงแรมไหนบอกหน่อย
คนแบบนี้เนี่ยสังคมแบบนี้ขอความคิดเห็นด้วย <laughs> ขอความเห็นใจด้วย
แย่มากครับ เจอคนแบบนี้สังคมแบบนี้แย่มากครับขอความเห็นใจด้วยครับ วอนสังคมเห็นใจโปรดอย่าด่าครับผม
สังคมก็จะแบบคุณครูก็มากับพี่โซล่าแล้วคุณครูจะโวยวายทำไมแต่งงานกันเลย
โอเคตอนนี้วาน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  แหละ แต่งงานกันเด้อ
แต่ง
แล้วก็ฮุบสมบัติไว้แล้วก็ฆ่าทิ้ง
อืม
ดูดีดูดีโซล่าดูดีดูดี
โคตรคนจริงด้วยเฮ้ยอันนี้แม่งคนจริงจริง
โอ้ยทำตัวใหญ่ไปไม่เสร็จแน่นอนได้แต่ขาแล้วมั้งเนี่ย
กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
ปีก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 กลางเหินไปไม่มีวันแผ่วไป ด้วยเป้าหมายที่ยานล่นไป โอ
แม้ว่าจะหนักขนาดไหน
้ เนี่ย ได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่อีกนิดนึงเออเอาวางผิด
เริ่มจะ เริ่มคิดแล้วว่านี่ตูทำบ้าอะไร <laughs> ไม่ทำไมต้องเป็นนกด้วยเนี่ยเราโอ้ยไม่น่าเลือกเลย
อืมนั่นน่ะสิ
นี่ไง
พี่ก็คิด
โอ้ย
ปั๊บ
เหมือนกันแม่เจ้า
ยากไปสำหรับเราอืม
ปั๊บปั๊บ
ปั๊บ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 
ปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ตัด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 
ดาดา ปั๊บปั๊บปั๊บดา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 
ตัดตัดตั ดตัดตัด
ปะดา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 
ตัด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 
ปะดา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 
โซ
ดาดาดาคุณคร
ลาเก โซลาลาเก
ู
โซ
คุณคร
ลามันเป็นเก
ูก็เป็นเกย์ และคุณครูก็มีเกย์
โซลามันเป็นเกบ้างไหมโซลาเป็นเกบ้างไหม
ชื่อว่าโซรารา และคุณครูก็เกย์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 
โซลามัน เอ้ย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่งานสถาปนิกแบบอาร์ต
สวยไหมคะทุกคนพี่เกดบอกเลยว่า นี่น่ารักมุ้งมิ้ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออ
นี่
กระดิ่งตุ๊ด
เออเออเอาเอาเฮ้ยวางข้างบนเออ ได้อยู่ได้อยู่ถ้าทำเป็นปีกอีกนิดหน่อยนี่คือชนกันแล้วใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มีความอาร์ต
งอ
ดี
ตึ๊ด ตึ๊ด
สุดยอด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
สวยงาม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นี่ เออ
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
สุดยอดนี่ยิ่งกว่าเทพเจ้า
ตึ๊ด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 
แห่งเพลิง
ปกติตามันต้องอยู่ตรงไหน
ตามันต้องอยู่กับยายดิเพื่อน
เออคุณครูถูก
ฉลาดหรือโง่หรือโง่หรือโง่
คุณครูพูดดีวันนี้แหละ
ใช่ครับผมหล่อๆครับหล่อๆไง
รอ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 
สวยๆไป มีโซล่าเป็นเกย์ทั้งทีไหมเล่า
วู้
ไม่มีโซล่าไปสน
กากากาก
กากเลยนะ
มันเริ่ม
ทำไมมันกาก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 
เริ่มดูแปลกๆเกินคำว่านก
ไม่ต้องทำอะไรมาก ตัดโครงตัดขามันออกเลยนกเนี่ย
ตื้อตื้อตื้อ
มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
ตื้อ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 
โอ้ทำไมนกเราเหมือนอะไรสักอย่างมีดาบเอ็กคาลิเบอร์
นก เราไม่เก่าเลยงอ
ทำไมชื่อเรื่องมันเป็นแบบนั้นเนี่ย
คิมิโนะอะไรวะ
คิมิโนะอะไรวะคิมิโนะบ้างวะนี่ไงต้องทำเนินให้มันนะฮะจะได้เห็นสวยหน่อยดูมีออร่า ดูดีมีออร่าใช่ไหม
เป็นนกที่
นกบงนกเป็นนกอะไร
นก
ขาใหญ่มากเลยนะ
เป็นนกใช่ไหมนกบกไก่
เป็นอะไรลองทายดู
ดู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 
ดูดูทำไมมันกลายเป็นเพลงโดเรมอนไปได้เหรอพี่
นั่นน่ะสิ
ทั้งที่ตอนแรกมันก็ดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบอีกเหรอ
อ่ะ
อ้าวชิบหายยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้พูดจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่มันนกเหรอเนี่ยคืออะไรอ่ะ
จริง
อ๋อ
แต่ระบายไม่เสร็จ
อ๋อนกเหมือน Angry Bird โอเคไปโอเคไปโอเคไป
ทำไม่เสร็จทำไม่เสร็จ
โอ้โหนี่นกหรืออะไรเนี่ยนกไล่วิทยาการมีความน่ารักด้วยให้ไปให้กูดไป good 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 so good โอ้โหนกตัวนี้ให้ไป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  good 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 so good
เบี้ยว
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่นกแล้วเนี่ยนกน่ากลัวน่ามันคือกบมันคือกบมันคือกบ
กบกบกบ
มีความน่ากลัว
มันลอยได้ด้วยกบ
ใช่ใช่ใช่ไอ้นี่มันนกของโซล่าเนี่ยโอเคโอเค epic ไป epic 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 legend legend epic eject epic
เหมือนไก่มากกว่า
นี่ของพี่เกตโอ้โหไก่จริงๆโอ้โหไก่บินได้ไก่กระพือด้วย epic ไป epic ไปโอ้โหไก่กระพือหลายตัวด้วย
นี่อะไร
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยโอเคไปโอเคไปโอเคไป
golem เหรอ golem
อาจจะเป็น golem bird ป่ะฮะ golem bird อ่านกปีนอยู่บนต้นไม้ได้ไงวะเนี่ยมันมีระยะความสูงขนาดนั้นเลยโอเคไปโอเคไปอ่ะกูดกูดไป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 อ่านกผมนี่แม่งเหมือนยานบินอวกาศ landing เดี๋ยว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 เลยรู้ว่าพูดไปแล้วอุตส่าห์ให้ epic
เออพี่ก็ให้เหมือนกันแหละแบกอีกเหมือนกัน
เออไอเลวไอชั่ว ไอเบี้ย
ครูเข้าใจยังเมื่อกี้ที่คุณครูไม่โอ้ยน่ารัก
เออ
ได้ที่สิบเอ็ดเพราะโซล่ามาให้คุณ
แม่งเอ้ยโซล่าเลวเพื่อนให้แล้วอุตส่าห์ไม่ให้คืนไอชั่วอย่าดูตามเนื้อผ้าไส้ในและจิตวิญญาณมันคือความพิถีพิถัน
เดี๋ยวทำไมนกมีระเบิดอยู่บนหัวเนี่ย
ในฐานะศิลปินมันต้องซื่อตรง
ซื่อตรงเหรอไอ้ห่าหอยหลอด โอ้ยนี่มันกัปตันอเมริกาตีนโคตรยาวเลย
กับคุณครูเลยเอาเป็นเพื่อนคุณครูไปเลย
ไอ้ห่าเอ้ย เร็วมากโซล่ามันไม่ยอมให้เรา
ตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ยนี่มันคือกบแน่นอนเลยโอ้มี creeper ด้วย
มังกรนี่วะ
มังกรเหรอเนี่ยมันคือมังกรจริงๆเหรอเนี่ยโอ้โห ดูดูอันดับดูอันดับ อันดับผมลดลงมาจากที่สิบเอ็ดได้ที่แปด
โซล่าเราอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวคุณครูอันนั้นมันเรียกเพิ่มไม่ใช่เหรอ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งสามช่องด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูความกากของคุณครูใน part ต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมีความกากเก่ง
แล้วก็ไปดูความโคตรเทพของโซล่าต่อไปนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย